ช่วงนี้สำหรับท่านผู้มีเกียรติด้านล่างนะคะ ก็จะได้รับเทียนนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดนะคะ ยังไม่ได้รับก็มองไปด้านข้างนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่นำเทียนส่งต่อกันไปให้นะคะ เพื่อที่จะได้ร่วมกัน จุดเทียนชัยเนื่องในโอกาสมหามงคลในวันนี้นะคะ วันนี้แสงเทียนที่จุดของเรานะคะ ไม่ใช่เฉพาะที่หน้าบริเวณของ SENAfest เท่านั้น แต่เชื่อว่าในทุกๆจุดทั่วของประเทศไทยนะคะ ในวันนี้พสกนิกรทุกคนก็ได้พร้อมใจกันจุดเทียนชัยถวายพระพรในวันนี้นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะคิดว่าทุกท่านทางด้านล่างคงจะพร้อมกันแล้วนะคะ มีเทียนอยู่ในมือแล้วนะคะ จุดเทียนถ้ายังไม่มีนะคะ ต่อเทียนจากเพื่อนๆด้านข้างจากคุณพ่อจากคุณแม่นะคะ วันนี้เราทุกคนรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้าสู่ของการจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วแสงไฟทางด้านล่าง ช่วยเบาแสงดับแสงลงนะคะ เพื่อให้แสงเทียนสว่างไสวค่ะ แล้วเราจะได้ร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชาไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ จุดเทียนเรายกขึ้นมาสูงๆนิดนึงนะคะเป็นภาพที่สวยงามเลยค่ะตอนนี้นะคะแสงเทียนสีทองก็จะส่องสว่างไสวไปทั่วเลยนะคะตอนนี้เราจะได้ชาวไทยทุกคนได้รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะในหลวงอันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยค่ะ ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะทั้งท่านผู้อำนวยการท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตคลองสานนะคะท่านประธานในพิธีวันนี้คณะผู้บริหารเขตคณะผู้บริหารศูนย์การค้า SENAfest นะคะเจ้าหน้าที่ทหารน้องๆเยาวชนนะคะแล้วก็ประชาชนชาวไทยทุกท่านเลยค่ะวันนี้ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีในวันนี้นะคะ ค่ะก็ในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวจากเทียนที่อยู่ในมือของท่านนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ รับเทียนไปรวบรวมเอาไว้รวมกันนะคะ ค่ะก็สำหรับพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะในวันนี้ก็ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยงดงามแล้วก็แสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของไม่ใช่เฉพาะชาวคลองสานนะคะของประชาชนชาวไทยทุกคนค่ะในนามของสำนักงานเขตคลองสานนะคะศูนย์การค้า SENAfest ของส่วนราชการนะคะทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนทุกๆคนนะคะก็